สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณแม่จะพาทุกคนนะคะทำพิซซ่าทานกันนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ ไม่มีเตาอบก็ทำได้นะคะ แค่กระทะใบเดียว ไม่ต้องใส่ยีสต์ด้วย เราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เรามาเริ่มทำแป้งพิซซ่ากันเลยค่ะ เริ่มจากใส่ไข่ไก่หนึ่งฟอง เนยจืดละลาย นมสดรสจืด ตีให้ผสมกันนะคะ ใส่เกลือลงไป ตามด้วยน้ำตาลทราย คนให้เข้ากันอีกรอบ ตามด้วยผงฟูนะคะ ตัวนี้จะช่วยทำให้แป้งเราฟู ไม่ต้องใส่ยีสต์ และก็ใส่นี่เลยค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ จะทยอยใส่หรือใส่พร้อมๆกันเลยก็ได้ค่ะ คนให้แป้งกับของเหลวเข้ากัน แล้วเราก็ใช้มือนวด แป๊บเดียวค่ะ ไม่เกินห้านาทีก็จะได้แป้งพิซซ่าแล้วนะคะ
การนวดแป้งนะคะ เราก็นวดแค่พอให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดี แล้วก็ไม่ติดมือเรา แค่นี้ก็พอแล้วค่ะพอนวดแป้งได้ที่นะคะ ลักษณะของแป้งจะมีความนุ่มมากๆเลย เราไม่จำเป็นต้องพักแป้งค่ะ แบ่งเป็นสองก้อนเท่าๆกันค่ะ เพื่อที่จะทำพิซซ่าสองชิ้น เตรียมตัวขึ้นรูปกับกระทะเราเลยค่ะ
ส่วนของหน้าพิซซ่านะคะก็ตามชอบเลยนะคะ ชีสที่เราเลือกใช้ก็คือมอสซาเรลล่าชีสนะคะ แล้วก็ส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือออริกาโนนะคะ ตัวนี้จะทำให้มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ของพิซซ่าเลยค่ะ ต่อไปเรานำแป้งพิซซ่ามาขึ้นรูปกับกระทะเลยค่ะ ใส่น้ำมันพืชนะคะ ลงไปนิดนึง ทาให้ทั่ว เพื่อป้องกันไม่ให้แป้งติดกระทะค่ะ ควรเป็นกระทะเทฟลอนนะคะ จะทำให้ง่ายเวลาที่จะนำพิซซ่าออกมานะคะ ไม่ติดหม้อ ไม่ควรใช้เนยในการทากระทะนะคะ เนื่องจากว่าเนยทนความร้อนได้ไม่นานนะคะ จะทำให้ไหม้แล้วก็มีกลิ่นเหม็น แล้วเราก็จัดแป้งพิซซ่าตามขนาดของกระทะเลยค่ะ ขอบหนาขอบบางก็ทำได้เลยนะคะ ตามชอบเลย ในส่วนของแป้งที่ขาดไม่ต้องกังวลนะคะ เราก็ค่อยจัดตกแต่งให้แป้งเข้ามาปิดให้เรียบร้อยนะคะแป้งก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะทาซอสมะเขือเทศมายองเนสที่เราเตรียมไว้ ใส่หน้าพิซซ่าแต่งให้สวยงาม ตรงนี้ขึ้นอยู่กับความชอบเลยค่ะ นำกระทะพิซซ่าเราไปตั้งไฟเลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ นำฝามาปิดไว้ด้วยค่ะ เทคนิคการเช็คแป้งนะคะ เราจะเช็คทุก ห้า นาทีโดยการ เช็คที่ก้นของแป้งอย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็แสดงว่าแป้งสุกแล้วนะคะ แล้วเราก็จะนำขึ้นมาพักให้พออุ่นๆนิดนึงค่ะ แล้วเราค่อยมาตัดแบ่งเป็นชิ้นตามต้องการเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ดูน่าทานมากๆเลยนะคะ เรามาตัดแบ่งเป็นชิ้นก็ใช้มีดที่ในครัวบ้านเรานี่แหละค่ะ ตัด ง่ายๆนะคะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ตัดเป็นชิ้นตามขนาดที่เราต้องการเลยค่ะ ก็พยายามทำให้เบามือที่สุดนะคะ เพื่อที่จะให้พิซซ่าของเราอยู่ในรูปทรงที่สวยงาม ตัวนี้คุณแม่วางที่เขียงก็จะลื่นนิดนึงนะคะ ก็จะประคองกันค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงค่ะ ก็เราไปดูตอนที่คุณแม่ทำเสร็จเลยแล้วกันนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ การทำพิซซ่า ง่ายใช่ไหมคะ อย่าลืมไปทำทานนะคะ อร่อยแล้วก็ ไม่เสียเวลาเยอะด้วย สำหรับวันนี้นะคะ คุณแม่ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ